เลยทำให้ถนนเส้นนี้เป็นถนนแบบเราจะเรียกว่าถนนแห่งการศึกษาก็ได้ก็คือมีโรงเรียนอยู่หลายโรงมากๆเป็นโรงเรียนแบบคริสต์โรงเรียนแบบไทยเจ้า โรงเรียนวัด นะคะที่เป็นโรงเรียนของประชาชนนะว่าง่ายๆแล้วก็มีโรงเรียน เอกชนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความ น่าตื่นตาตื่นใจก็คือทั้งหมดนี้ มัน ตั้งอยู่ใกล้ๆกับหน่วยงานทหารเต็มไปหมด
อ๋อ
ก็คือแบบว่าสถานศึกษา แอนทหารอะไรเงี้ยก็อยู่ใกล้กัน
เขาเรียกว่ามีสัมพันธ์อันดีกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็เป็นโรงเรียน หน่วยงานทางการทหารแล้วก็รัฐสภาก็อยู่ใน
โซนเดียวกันมีกรมเยอะแยะไปหมดเลย
ถนน เดียวกัน ก็ตอนนี้เรามาถึง ข้างๆนี้นะคะถนนนี้ก็ชื่อน่ารักมากนะคะ ชื่อถนนทหารนะคะ
ครับอยู่ข้างเคียงกับสภานะฮะ
เดี๋ยวนะเราไม่ลงไปใต้ดินนะคะเราจะไม่ลงไปใต้ดิน เราจะเดิน เข้าทางฝั่งนี้นะคะก็
ครับ
สภาก็อยู่ติดกับถนนทหารนะคะพูดอีกรอบ
ครับ แล้วถนนทหารก็มีกองบัญชาการอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ก็มี
บูรณาการทางทหาร
ที่พักข้าราชบริพารในพระองค์904จริงก็มีหลายตึกอยู่นะคะ
ครับก็คือเดินข้ามมาได้เลยนะสบาย
ก็ จริงๆที่อยู่ในสภาตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นโรงเรียนเหมือนกันนะคะ เราบอกว่าถนนนี้เป็นถนนแห่งโรงเรียนเนี่ยมันก็เคยเป็นโรงเรียนโยธินบูรณะที่ย้ายไปอยู่ อีกด้านหนึ่งนะคะของถนนนะคะเลยไปหน่อย
ครับ
ก็ เป็น โรงเรียนของพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ รู้จักกันไหมนะ แต่ว่าก็ เนี่ยค่ะเคยเป็นโรงเรียนเหมือนกันเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ทีนี้เรา พอมาดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นสภาที่ไม่มีวันสร้างเสร็จนะคะ มันก็ยังสร้างไม่เสร็จ คือเมื่อกี้ช่างภาพเราเดินวิบากด้วยความยากลำบากเพราะว่า ฟุตบาทไม่เท่ากันตอนนี้ วิบากด้วยการ ที่ต้องหลบอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ
เยอะมาก
ระวังนะคะทางต่างระดับทางนี้ค่ะ ทางนี้ทางนี้
โอ้โห อ๋ออันนี้คือทางเข้าของประชาชนนะครับ
อันนี้ ลงมา นี้เป็นทางเข้ารถค่ะแต่ว่า เราจะเดินด้วยทางเข้ารถ
ครับ ซึ่งในฐา